สวัสดีครับเชมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ Booyah Pass ซีซั่นใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกเดือนนะครับ ก็จะมี Booyah Pass เริ่มในวันที่ 1 แล้วก็จบวันสิ้นเดือน Booyah Pass ในซีซั่นใหม่นี้ต้องบอกว่าน่ารักมากนะครับ ก็เป็นธีมเกี่ยวกับกบ ก็น่ารักแหละนะครับ ก็ น่านะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับ Booyah Pass กบอันนี้นะครับ มีความลับมาให้ดู เปิดกัน เปลี่ยน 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 เอาอันนี้มาครับ โอเค นะครับ มา ก็กลับมาแล้วนะครับ ภาพโปรไฟล์และพื้นหลังนะฮะก็จะเป็น2ตัวนี้ก็เป็นโปรไฟล์น้องกบ แล้วพื้นหลังนะครับ เป็นพื้นหลัง เหมือนใบบัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็เข้ากับธีม กบอบไป อันนี้ก็เป็นของฟรีนะครับ ของฟรีทั้ง2อันเลย ต่อมาของฟรีอันที่3ครับ อันนี้เป็นสกายบอร์ด ระดับสีฟ้านะ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนโมเดลนะครับ เปลี่ยนแค่ลายเฉย ระดับสีฟ้าเป็นตัวนี้ นี่ เป็นสกายบอร์ดกบ นะ ใครที่เกลียดกบก็คงไม่ชอบอะซีซั่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เกลียดตัวชุดมันก็น่ารักดีนะที่ว่า อื่นๆมันก็น่ารักนี่เป็นของฟรีนะครับ อย่างที่3ของฟรีอย่างที่4นะครับ จะเป็นเสื้อกันฝนอบๆนะครับ เสื้อกันฝนอบๆก็จะเป็นแฟชั่น ระดับสีฟ้า โอ้โหเลื่อนอีกแล้ว ไกลเลย โอ้ ยังไม่ถึงอีก คนรวยมันลำบาก นี่ตัวนี้ เสื้อกันฝนอบๆนะครับ เนี่ยน่ารัก ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ลายข้างหลังก็เป็นลายกบ นะเป็นลายกบ นี่ตัวนี้ ของฟรีอีกอันหนึ่งจะเป็นระเบิด อบระเบิดอบก็อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ นี่ ปาไปแล้วเป็นน้ำมันก็มีกบออกมาเดะ ถ้าเกิดไปใช้คนที่เขากลัวกบก็คงแบบสยองดีนะเขาคงแบบอีมีการเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เบะนะครับ อันนี้ก็เป็นของฟรีเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงของจ่ายเงินกันบ้างนะครับ ของจ่ายเงินชิ้นแรกเนี่ยก็เป็นกระเป๋ากบ กระเป๋ากบอันนี้นะครับ นี่คือเลเวล1ปึ๊บ เลเวล2 เลเวล3ถ้าดูเป็นแบบ กระเป๋าไว้เป็นแบบนี้นะใส่ชุดกันฝนด้วยน่ารักเลเวล2ไม่จะร้องเพลงทำไม เลเวล3ก็ร้องเพลงนะครับ แล้วก็อันต่อมาเป็นสกายบอร์ด นั้นกบ ก็เป็นตัวนี้โอ้โหอย่างเท่ นะ ผมมากับกบ อันที่3เป็นกล่องศพ นะครับ อันนี้ เป็นกล่องศพ น้องกบเช่นเดียวกันเมียกบอ่ะจริงๆ อันที่4จะเป็น skin รถนะครับ skin รถตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กกบ จะเป็นตัวนี้ อันที่5จะเป็น กระทะ กบ กระทะกบ ทะกบทะกบตัวนี้ นี่น่ารัก อย่า นี่น่ายิ้มนี่น่าแบบน่าเอาเรื่อง นะครับ อันที่6จะเป็น skin ปืนนะครับ skin ปืนแม็ก10สีม่วงนะครับ บวกระยะ2ความเร็วในการเคลื่อนที่1ลดความเร็วในการ reload นะครับ ก็ น่ารัก แล้วก็ อันที่7อันนี้จะเป็น ท่าทาง รอบนี้ก็มีท่าทางอีกแล้วนะครับ เป็นท่าทางระดับสีม่วงด้วยเอ้ยสีทองด้วย มี summon กบ แล้วก็ขึ้นไปขี่ ตัวมันก็จะอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นท่าทางที่หยุด ท่าหยุดเรียกว่าท่าหยุดเนี่ย ตอนที่เราใช้มันก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ย ก็กระโดดกระโดดอยู่อย่างเงี้ย ไปใช้หลายคนก็น่าตลกดี ดึงดึงดึงไปเรื่อยนะครับ ต่อมาอันที่7และ8นะครับ ก็เป็นชุด ผู้ชายและชุดผู้หญิง ก็มาดูที่ชุดผู้ชายก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็อยู่ที่ตัวผู้ชายละ ชุดนี้จะเป็นระดับสีทองนะครับ ผู้หญิงก่อนก็ได้อ่ะนี่ ตัวนี้ น่ารัก นะมีเอฟเฟกต์เป็นใบ clover สีกลีบนะครับ ที่สื่อถึงแบบ ความโชคดี อะไรอย่างนี้ ตัวชุดผู้หญิงจะมี4ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกกบนะ อันนี้หมุนที่ดูแบบไกลๆกันไม่ เดี๋ยวดูใกล้ๆ ทีละ part กันบ้าง part แรกนะครับก็เป็น part เสื้อนี่เสื้อข้างในก็จะใส่เป็นแบบ crop top นะครับแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตคลุมหนึ่งตัวเอฟเฟกต์จะเป็นใบ clover สีแกบสีแกบสีกลีบด้านหลังนะจะมีแบบเหมือนกบแอบอยู่ในกระเป๋าเราอะส่องตาออกมานี่ ถือว่าน่ารักดี นะครับ กางเกงนะครับกางเกงก็เป็นกางเกงสีดำนะครับแล้วก็มีขอบแบบเหมือนพับขาขึ้นมานะครับเป็นสีเทาๆส่วนด้านล่างก็เป็นถุงเท้าสีเขียว ไม่มีถุงเท้าจะเท่นะมีถุงเท้าเขียว แต่รองเท้าเท่อยู่รองเท้าเป็นสีเขียวดำอันนี้ดูเท่ดี นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นหมวกกบ นะพร้อมกับทรงผมและ หูฟัง ส่วนตัวผู้ชายนะครับอันนี้คือตัวผู้ชาย นี่ ดูไกลๆ เป็นชุดกันฝน ไกลๆผู้ชายมี4ชิ้นนะครับ part แรกเป็น part เสื้อแล้วเป็นเสื้อที่มีเอฟเฟกต์สายฟ้าแล้วก็มีเอฟเฟกต์ฝนตกตลอดเวลา ตอนที่เราวิ่งถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อตอนกำจัดศัตรูก็ยิงศัตรูล้ม จะมีเอฟเฟกต์นี้ขึ้นมา เป็นสายฟ้าเป็นฝนข้างหน้ามีกบเกาะอยู่นะครับตัวเสื้อเป็นแจ็คเก็ต กางเกง อ๋อไอที่พับไม่พับขาขึ้นมาเป็นแบบใสๆนี่ว่ะของผู้ชายเป็นใสๆกางเกงผู้ชายเท่อยู่นะสีดำมีลายเขียวนิดนึงแล้วก็ตรงขอบเป็นสีใสๆ นะครับรองเท้าพี่ชายของผู้หญิงมากกว่า ผู้ชายมันแบบดูแบบสีมันแป๊ไปหน่อย แต่ตัวรูปแบบก็เท่ดีนะครับมีแบบ ใสๆขึ้นมาด้วย แล้วก็ part สุดท้ายเป็น part hood นะครับ hood กบหมวกกบของเรา เอาไว้กันฝนได้ นะ อยากได้อยากโดนก็เชิญนะครับไปจัดกันได้มีเหมือนเดิมนะมีให้ซื้อตรงๆกับมีให้ หมุนกาชานะชอบแบบไหนก็ไปจับแบบนั้นสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย